รินเดเระจัง
ตอนนี้สาวๆนะคะได้เลื่อนขั้นในอาชีพการงานแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ก็มีคนดังในโลกออนไลน์ โลกออนไลน์คือที่ที่ทุกคนสามารถเป็นคนดังได้ ระดมกองทัพผู้ติดตามผ่านการเขียนมุกตลกขำๆและทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต พวกคนดังเนี่ยก็อย่างเช่นนักแคสเกมนะคะ หรือว่านักรีวิวเกม หรือว่านัก stream เกมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นผู้ประสานงานสาธารณะนะคะเขาจะให้เราเนี่ยดูแลกิจการ ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปด้วยระดับค่าความดังที่สูงนั้นจะแสดงให้เห็นว่าคุณก็เป็นคนที่ประกาศข่าวสารมากมายเหมือนกัน ก็คล้ายๆว่าเหมือนเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเรามาทางเกมเมอร์แล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกคนดังในโลกออนไลน์นะคะทำงานก็ 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3นะคะ ก็จะมีวันหยุด 3 วันนะคะ คือวันอาทิตย์ อังคาร พฤหัส เลื่อนตำแหน่งแล้ว เริ่มการชุมนุมแล้วนะคะ นี่พี่เกรซมาแล้วค่ะ เกรซสวยเวอร์เลยอ่ะ ดูสิคะ โอ้ยหุ่นดีมากเลยอ่ะ ก็คอนเซ็ปต์ที่พี่รินเลือกไว้ของพี่เกรซนะคะ ก็คือสาววัยทำงานนะคะ ดูท่าเดินซะก่อน อ่ะ พี่แป้ง แป้งนะคะ กลับจากที่ทำงานก็ง่วงนอนเลย เดี๋ยวเราให้พี่แป้งนะคะ งีบแบบดิสโก้ <laughs> งีบสักนิดนึงนะคะ โอ้ย รู้สึกเพลียๆจังเลยแฮะ วันนี้เหนื่อยมาก ของีบแป๊บหนึ่งแล้วกัน พี่ลิน <laughs> มาเล่นเกมบล็อกนะคะ อันนี้มีเทศกาลเผ็ดร้อนได้จัดขึ้นในเมือง อ๋อ เทศกาลชิมของเผ็ดในย่านตลาดนะคะ เราก็เคยไปกันมาแล้วนะคะ หรือว่าจะไปกินอีก ไม่เอาดีกว่า คลิปนี้พี่ลินตั้งใจจะ ให้สาวๆเนี่ย meeting กันนะคะ เหมือนว่าจัด meeting เนาะ เพราะว่าเราต้องรับน้องด้วยนะคะพี่เกรซถึงจะรับไปแล้วนะคะ โดยการให้พี่เกรซเนี่ยกลายเป็นซิมต้นไม้ อ๋อลืมบอกไปนะคะ พี่ลินเปลี่ยนชุดแล้วเนาะ น้องบอกว่าชุดเหมือนของพี่กิบปุรินะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบอื่นแทนนะคะ ก็ดูน่ารักมุ้งมิ้งดี รู้สึกจะหิวหิวหน่อยล่ะ โอเค ตอนนี้สาวๆจะเล่นเกมเหรอ มีข้อความเข้ามา อ๋อ โอเค ทำไมไม่นั่งกันล่ะ ยืนเล่นทำไม ยืนเล่นมันสนุกกว่ายังไงล่ะ โซฟาก็มีให้นั่งนะ โอ้โห ดูจริงจังมากเลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานนะคะ การที่จะอัพงานต่อไปได้เนี่ย พี่ลินจะต้องหาผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ แล้วก็แชร์เรื่องตลกให้ผู้ติดตาม หรือว่าปั่นป่วนกระทู้นะคะ ของคนอื่นๆก็เหมือนกันเนาะ โอเค ขวัญไม่ไหวแล้วว่ะ ขวัญหิวมากเลย แล้วทำไมน้องขวัญมายืนบังพวกพี่ๆเล่นกันเนี่ย เกรซนะคะ เกรซอยากเล่นด้วยจัง ทำไมไม่เล่นล่ะ เอาเกตไปไหน โอเค พี่ลินเล่นกับกิบปุริ2คนนะคะ ก็เราจะต้องอัพงานไปเรื่อยๆ จนสามารถถ่ายทอดสดเกมนะคะ stream ผ่าน YouTube อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาอะไรกินหน่อยดีกว่าเนาะ เปิดตู้เย็น นี่มีแพนเค้กอยู่นะคะ แพนเค้กเยลลี่ค่ะ ก็เดี๋ยวคว้าจานเสิร์ฟด้วยกัน พี่แป้งตื่นยัง พี่แป้งตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ดื่มน้ำอยู่รู้สึกกระฉับกระเฉงทันทีเลย โอ้ซูซ่าซูซ่า อ้าวเกรซพี่จ๋าแป้งตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วจ้า โอเค มานั่งกินแพนเค้กเยลลี่กันนะคะ โอเค พี่เกรซนั่ง พี่ลินก็วิ่งมาละ แต่ละคนรู้สึกกระฉับกระเฉงนะคะ พี่แป้งมาแล้ว พี่แป้งมีแบบดื่มน้ำด้วยนะคะ โอเค อร่อยจังเลย ฝีมือของกิปปุรินะคะ คุณภาพดีเยี่ยม เป็นแพนเค้กเยลลี่หมีเด้งดึงนะคะ ถ้าจะทำแพนเค้กหมีอันนี้นะคะ รู้สึกว่าเราต้องรู้สึกร่าเริง แล้วก็เราก็เลือกทำอาหารได้เลยนะคะ น้องขวัญก็มานั่งกินด้วย ก็ตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้ว เราก็ยังชุมนุมกันอยู่นะคะ จัด meeting กันอยู่ แล้วพี่ลินไม่มากินเหรอ กิน นั่งกินตรงนี้ กิปปุริล่ะคะ กิปปุริเป็นคนทำเองทำไมไม่มากิน หรือว่าหมดแล้ว อ้าว ได้ไงอะ มันสำหรับ4ที่เหรอ โอเคหมดแล้วไม่เป็นไร นี่ไงตอนนี้รู้สึกร่าเริงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำอาหารสูตรพิเศษได้นะคะ นี่แพนเค้กเยลลี่หมีเด้งดึงนะคะ ขนาดงานเลี้ยง 8 ที่นั่นเอง ก่อนหน้านี้พี่ลินให้กิปปุริทำ4ที่ไง ก็เลยแบบหมดเลย ทำไมพี่ลินมานั่งไกลเหลือเกิน <laughs> ไปทำไอติมกินดีไหมเนี่ย ทำไอศครีมนะคะ กินแพนเค้กเราก็ต้องมีแบบ ของเย็นของหวานตบท้ายนะคะ โอเค ตอนนี้คลับเราเดี๋ยวนะคะแนนคลับ โอ้ 5,000 กว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ พี่ลินแลกอะไรไปแล้วบ้าง โอเค ก็ขอเลือกเป็นคลับยอดนิยมนะคะ การทักทายในคลับเนี่ย เราจะ ชี้นิ้วกันดีไหม หรือว่าแบบตบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้นะคะ ด้านสังคมเราก็สามารถเลือกอัพได้นะ แต่ขอเลือกเป็นเกมแล้วกันนะคะ อยากให้คลับเราแบบรู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจนะคะ เดี๋ยวพี่ลินขออัพแรงบันดาลใจนิดนึง โอเค คะแนนมีตั้งเยอะแน่ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่ามันจะหมด เสื้อผ้าและเครื่องตกแต่งนะคะ ก็จะมีพวกแบบพรมประจำคลับอะไรเงี้ย ป้ายประจำคลับอะไรอย่างงี้นะคะ ธงประจำคลับ เอาธงดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้มาแลกต่อ แพนเค้กของกิบปุริเนี่ยอร่อยจังเลยเนาะ เกรซไม่สบายหรือเปล่า โอ้ย เกรซรู้สึกปวดหัวนิดนึงอะ พี่เกรซไม่สบายแน่เลยอะ เดี๋ยวเป็นหวัดนะ หรือว่าเราจะให้เกรซพักผ่อนดีคะ นั่นนะสิ โอ
Nurbana Kabul.
้ ทุกคนกินคลีน
Ribaza.
กินคลีนนะคะ
Nasty
เกลี้ยงเลย โอเค ทำแพนเค้กนะคะ นี่ รินเดเล่ทำอะไร ไอติมอะ เสร็จแล้วนะคะ ไอติม ใช่หรือเปล่า ยัง อ๋อ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่รินเอาไอติมมาวางตรงนี้นะคะ นี่ เราก็เพิ่มท็อปปิ้งนะคะ พี่รินขอเป็นน้ำตาลหลากสีแล้วกันเนาะ แล้วก็เพิ่มเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่วอฟเฟิลดอกไม้กล้วยอะไรพวกนี้ เอาเป็นแท่งเปปเปอร์มินต์ อันนี้นะคะ แล้วก็คว้าถ้วยด้วยกัน นี่กิบปุริมาแล้ว แพนเค้กเยลลี่นะคะ รินเดเล็กกินไม่หมด ปวดอยากเข้าห้องน้ำ แต่ก็อยากกินไอติม เอาสักอย่าง กินไปด้วยเข้าห้องน้ำไปด้วยได้ไหม โอเค ทุกคนมานั่งกินไอติมนะคะ โอ้ยไม่มีใครเก็บจานเลย ดูสิ ได้ไงเนี่ย
Zorbo.
เกดนะคะ เกดไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรอ ก็เห็นว่าลินทำไอติม เกดก็อยากจะมาชิมด้วยอ่ะ โอเค พี่เกรซกินด้วยนะคะ โอ้โห
Shosibu.
เย็นขึ้นสมองเลย
Shosibu.
<laughs> สงสารจัง เดี๋ยวพาไปห้องน้ำแป๊บ
Obatosh.
น้องขวัญมานั่งกินหน้าคอมนะคะ อ๋อ ขวัญว่าจะทำงานสักนิดนึงอ่ะ งั้นเดี๋ยวให้น้องขวัญนะคะ เรื่องตลกก็ แต่งมุกตลก <laughs> เขาให้เราแบบว่าแชร์มุกตลกนะคะ ก็ไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็แชร์เรื่องตลกให้ผู้ติดตามได้ ใช่ไหมล่ะ นี่ยังไม่ได้เริ่มก็เดี๋ยวเริ่มซะเลย กินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ นี่แหละชีวิตสาวๆนี่คะ กินก็กินหน้าคอมเนาะ อย่าบอกนะพี่ลินเก็บจาน <laughs> เอามาตั้งเฉยๆ
Biba.
นั่นดิ
Roboclutz, huh?
มุกตลกนะคะ ทำให้ขวัญมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้ว ดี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  เข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อน อันนี้เราแบบใช้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะคะ
Shuska Aput.
กิบปุรินะคะ ง่วงนอนแล้ว ความหิวไม่ต้องแล้วแหละ กิบจะกินอีกนะคะ จะกินไอติม พี่ลินว่ากินแค่แพนเค้กก็พอเนาะ ไม่ไหวแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไอติมนะคะ
<laughs> Deroy.
แช่ตู้เย็น โอเค ลากไปไว้ในตู้เย็นนะคะ เรามีบริการแม่บ้านอยู่นะคะ พี่ลินจ้างเป็นรายสัปดาห์หรือรายวันนั่นแหละ เขาก็จะมาทำความสะอาดให้เรานะคะ แต่ว่าอันนี้พี่แป้งว่างอยู่ พี่ลินว่าเดี๋ยวให้พี่แป้งเก็บดีกว่าเนาะ โอเค ทำความสะอาด เพราะว่าพี่แป้งก็ ยังไม่ได้ง่วงมากนะคะ เพราะว่างีบไปแล้ว แล้วเดี๋ยวขับถ่ายแล้วคิดว่าเข้านอนเลยก็ได้ เพราะว่าตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนะวันเสาร์มีงานหรือเปล่า หลังจากทำงานนะคะ โอ้ย ดูเหมือนว่าพี่ลินจะไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> มาหลับแล้ว อ๋อ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ อ้าว เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วว่ะ มีใครว่างบ้างเนี่ย กิบปุริ โอเค เดี๋ยวให้กิบปุรินะคะ มารดน้ำ นี่เราเห็นไหมว่า อันนี้นะคะเป็นถั่ววิเศษที่เรากินแล้วจะกลายเป็นซิมต้นไม้ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้ถั่วมาแล้วเนี่ย ยังไม่อยากกินเนี่ย ก็นำมาปลูกนะคะ ก็จะได้ถั่วเยอะกว่า กิบปุริมารดน้ำด่วนๆเลย โอเค เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดได้นะคะ เก็บเกี่ยวเลย ได้เท่าไหร่ โอ้ 10 เลยนะคะ <laughs> ขืนกินไปเนี่ยกลายเป็นซิมต้นไม้แน่ๆ อย่าเผลอกินไปนะ หรือว่าจะนำมาปลูกได้อีกนะคะ แต่พี่ลินว่าควรนอน เปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค หลับเลย ตอนนี้พี่เกรซยังไม่กลับคอนโดเลยนะคะ เรายังไม่ได้ไปเยี่ยมคอนโดพี่เกรซเลย อ้าว เกรซ เกรซมาทำจอฟ้าได้ไงอะ <laughs> คอมที่สตูจอฟ้าพังซะงั้นน่ะ ได้ไงเนี่ย เกรซจะซ่อมหรือเปล่า พี่แป้งอะ พี่แป้งตอนนี้ใช้ห้องน้ำอยู่นะคะ โอ้ เกรซ เกรซรู้สึกไม่สบาย พี่ลินว่าเดี๋ยวให้พี่เกรซกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ ก็จบการชุมนุมเนาะ เดี๋ยวเขาจะได้กลับบ้านนะคะ ทำคอมที่สตูเสียซะงั้นน่ะ จอฟ้าเลย เกรซบอกกลับดีกว่า พี่แป้งตอนนี้ก็เข้ามาเล่นเกมนะคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยพี่ลินพูดถึงเรื่องคอนโดของพี่เกรซใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวพี่ลินจะสร้างพี่เมย์เดวิลเวจิกอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูคอนโดกันตอนที่แบบสร้างเพิ่มมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้พาไปชมคอนโดของสาวๆคนอื่นด้วย พี่แป้งไม่ง่วงเลยนะ ดูสีสีเขียวทุกอย่างเลย <laughs> กำลังเล่นเกมอยู่มอมันเลยนะคะ พี่ลินว่าทรงผมนี้เหมาะกับพี่แป้งที่สุดแล้วนะ อ๋อฮะ ตื่นจ้าตื่น กิบปุรีตื่นจ้า เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันนะคะ โอเค ใช้ห้องน้ำ ใช้และฆ่าเชื้อโรคนะคะ อาบน้ำด้วยดีกว่า ร้องเพลงขณะอาบน้ำนะคะ น้องขวัญ ขวัญก็ตื่นได้แล้ว พี่ลิน ตื่นได้แล้วนะคะ โอ้ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ตื่นแต่ตอนตีห้าเนี่ย พี่ลินจะตื่นแล้วไม่อาบน้ำนะคะ ตื่นแล้วทำงานได้ไหม อยากทำงาน พี่ลินว่าพี่ลินควรจะมาซ่อมนะ <laughs> แกทำจอฟ้าได้ไง เดี๋ยวนะ ซื้อใหม่ โอ้ แพงไปนะคะ จ้างบริการซ่อมก็ไม่เอา เดี๋ยวซ่อมเองดีกว่า มาซ่อมเองซะหน่อย งั้นน้องขวัญนะคะ ให้ขวัญมาแบบ อัปเดตสื่อโซเชียลนิดนึง อ้าว นี่ใครทำจอฟ้าเนี่ย โอ้ ซ่อมนิดนึง ระวังไฟช็อตนะ ไฟดูดแล้วเอ้ย โอเค เอากิปุริ วันนี้นะคะพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ใส่ชุดพ่อแม่ ดูสิคะ <laughs> วันนี้พ่อแม่ใส่ชุดพ่อแม่นะคะ พ่อแม่มารีกิปุริ เอ้า ยังง่วงอยู่อีกเหรอ ไปชงกาแฟดีกว่า เช้าๆนะคะ ดื่มกาแฟนิดนึง จะได้รู้สึกแบบ ตาสว่างนะคะ โอเค ดูกิปุริทำนะคะ โอเค ง่ายมาก ดื่มกาแฟนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ พระแม่ ทำไมวันนี้พระแม่จัดเต็มอะคะ หืม จู่ๆให้แบบ อาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดนี้เลยอะ <laughs> เห็นไหมพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค ดื่มไปก่อนนะพ่อแม่ พี่ลินค่ะ อ้าว นึกว่าเล่นเกม อ้าว พ่อแม่ ทำไมกิบปุริง่วงอะ ตอนแรกก็นึกว่าให้นอนแบบว่าเยอะแล้วนะ แต่รู้สึกว่ากิบปุริยังนอนไม่พอนะคะ โอ้ พ่อแม่ของเราหลับซะแล้ว โอเค นอนที่โซฟาไม่เป็นไร 10 โมงนะคะ อีก1ชั่วโมงมั้ง
Bell.
วันหยุดจริงๆใช่ไหม
Uchiba.
อ๋อ วันทำงาน นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ ต้องไปทำงานแล้วนะคะ โอเค เราจะให้ทุกคนเนี่ยไปทำงานที่นู่นเลย โอเค พี่แป้งมากินแพนเค้กเยลลี่นะคะ ดูดิ ทั้งไอติมแบบทั้งจานอะไรอย่างงี้ยังไม่มีใครเก็บเลย <laughs> เมื่อวานแป้งเก็บแค่ตรงเนี้ย ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ โอเค เดี๋ยว จะ 10 โมงเช้าแล้ว น้องขวัญวิดพื้น โอ้โห เอาไม่วิดต่ออ่ะ วิดต่อดิ ขวัญรู้สึกแบบ อยากไปวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า วิ่งได้ไหม <laughs> จริงๆควรไปทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย ไปทำงาน ไปทำงาน ถึงเวลาทำงานแล้ว โอเค พี่แป้งไปทำงานนะคะ พี่ลินด้วย กิบปุริด้วย เอากิฟเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ โอเค ตายแล้วเธอ เขาไปทำงานกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ยอมเลิกเล่นสักที ตายแล้ว ตายแล้ว เลิกเล่น ไปทำงาน ดูสิคะ ไม่ยอมเลิกเล่น 11 โมงละ ไปสักที ตอนนี้นะคะ สาวๆก็ไปทำงานแล้ว เดี๋ยวรอให้บ่าย 3นะคะ จะได้กลับมาเนาะ รูปภาพที่งดงามขณะกำลังเล่นซิมสตาแกรมเพลินๆคล้ายๆอินสตาแกรมนะคะ รินเดเระก็ได้เจอรูปภาพที่ดูสวยมากและเหมาะจะเอามาประกอบในบล็อกของเธอ เราก็ต้องขอเจ้าของรูปก่อนนะคะก่อนที่จะแบบเอาไปใช้เลย เจ้าของรูปชื่นชอบบล็อกของรินเดเระมากๆ และยินดีที่จะให้เธอเอาภาพไปใช้ได้ ดีมาก เดี๋ยวรอให้สาวๆกลับมานะคะ เนี่ยพี่รินหิวละ ที่ทำงานไม่มีของกินหรือยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินราเมงกันนะคะ ราเมงสูตรเนื้อพิเศษอะไรก็ว่าไป สาวๆมากันแล้วนะคะ โอเค ทำไมพี่แป้งนั่งคนเดียว เก้าอี้ไม่พออีกแล้ว เดี๋ยวเรา สั่งซื้อสินค้านะคะ แป้งบอกแป้งง่วงนอน แป้งไม่ได้หิวซะหน่อย แต่ต้องมานั่งกินกับทุกคนด้วยนะคะ ก็จะมีพวกแบล็คเบอร์รี่ แครอท เห็ด เชอร์รี่ อะไรอย่างงี้นะคะ เอาแบล็คเบอร์รี่ดีกว่า เอาไปปลูกอะไรอย่างงี้ได้ไหม โอเค สงสารพี่แป้งให้พี่แป้งนอนดีกว่าเนาะ เมื่อคืนแป้งนอนน้อยอะ่ะ โอเค พี่แป้งไปนอนนะคะ นี่เราจะกินราเมงกัน เอาของน้องขวัญ ของใครเนี่ย คุณภาพเน่าเสีย ทำไมไม่มีคนเก็บ <laughs> เล่นเกมเล่นเกมนะคะ เกรซกำลังเมาส์กับน้องขวัญเลย ขวัญเอาไปทิ้งได้ไหมไม่มีคนเก็บเนี่ย โอเค เอาไปทิ้งนะคะ พี่เกรซหนีไปแล้ว ตามพี่แป้งไปแล้ว โอเค น้องขวัญเอาไปทิ้งเองก็ได้ กิบปุริก็ง่วงนอน ไม่มีใครหิวเลยนะคะ พี่ลินก็ไม่ได้หิวหรอก แต่พี่ลินอยากกินราเมงอะ โอเค เดี๋ยวเราสั่งอาหารนะคะ นี่ก็จะมี อ๋อ มันไม่ใช่ราเมงเหรอ มันคือเฝอเหรอ อาหารจีนแน่เลยอะ เป็นอาหารจีนนะคะ โอเค พี่ลินกินด้วยดีกว่า ไหนๆก็มานั่งแล้วเนาะ น้องขวัญต่อรองราคาเหรอ เอ้า ร้านปิดใส่ ทำไมร้านถึงปิดตอนนี้เนี่ย มีความงงงวยนะคะ อ้าว เปิดใหม่ละ <laughs> ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้กระผมไปเข้าห้องน้ำมา อ๋อ จะกินอะไรดีล่ะคะ เชิญเข้ามา เชิญเข้ามาเลย ไม่กินแล้วค่ะ แข่งเกมมือถือกันอยู่นะคะ สั่งอาหาร เราจะกินเฝออะไรสักอย่างนี่แหละ
Ishanoi Lanzaya. Yoba. Azbuk.
โอ้ กิบบุริ กิบบุริวิดพื้น
Yo Mane. Ekamo Vantu Umara.
หนูขอสั่งก่อนได้ไหม พี่เขาไม่ยอมเข้าคิวเลย พี่ขอโทษนะจ๊ะ เมื่อกี้พี่วิดพื้นอยู่อ่ะ แล้วพี่จะวิดพื้นทำอะไรอ่ะ ตอนนี้เราให้สาวๆมาเล่นเกมตู้กันนะคะส่วนพี่แป้งตอนนี้กำลังหลับอยู่นะคะ พี่แป้งง่วงมากแล้วพี่รินก็ง่วงเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่รินก็ต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่ามีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงนะคะ ก็ <laughs> พี่รินเจอคอมเมนต์ประมาณว่าเมื่อไหร่จะให้พวกพี่ๆมีลูกคะฮึ ก็สตันไป3วิเลยนะคะ พี่รินจะไม่ได้เล่นแบบมีครอบครัวมีลูกในภาคนี้นะคะ เราจะเล่นเป็นแก๊งเพื่อนกันอะแบบสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮานะคะ แล้วก็มีนักแคสเกมคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าจะเล่นให้แบบว่าทุกคนมีคู่แล้วมีลูกนะคะ แต่ว่าก็จะมีการออกเดทของสาวๆบ้างนะคะกรุบกริบเนาะก็ตามนั้นนะคะสำหรับวันนี้พี่รินขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายมาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์